สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ ผมชื่อโนนะครับ สปป ลาวนะครับ ผมจะพาพี่น้องไปดูโรงสีนะครับ ที่คนต่างประเทศมาตั้งอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ นี่ก็คือโรงสีใหญ่ที่สุด โรงสีอินเดียนะครับ ที่มาตั้งอยู่ประเทศลาวนะครับ นี่ก็คือสวนกาแฟนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดใน สปป ลาวนั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็คือกฎระเบียบในการรักษาโรงสีนะครับ นี่ครับ Safety Cut Safety Safety นะครับ Safety First นะครับ นี่ก็เป็นโรงสีที่ใหญ่นะครับ นั่นก็คือสวนกาแฟนะครับ เป็นสวนกาแฟที่ประเทศลาวนะครับ นี่ก็คือสวนกาแฟที่ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ก็คือโรงสีที่ใหญ่ที่สุดนะครับ จะพาพี่น้องไปเที่ยวชมกาแฟนะครับ กาติมอนั่นเองนะครับ ที่ สปป ลาวนะครับ เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในภูมิภาคนี้นะครับ นี่ก็คือกาแฟนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง หมากกาแฟนะครับ กาแฟนะครับ กาติมอนะครับ นี่ครับ เป็นกาแฟที่ใหญ่นะครับ ดูนะครับ นี่คือโรงสีที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูว่าเขาทำยังไงนะครับ เขากล้าเบี้ยกาแฟถึงได้คุณภาพดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ พาไปอยู่ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่กล้าเบี้ยกาแฟนะครับ ที่ได้คุณภาพดีที่สุดนะครับ นี่ก็คือหมากกาแฟนะครับ พี่น้อง นี่ให้ดูกำลังสุกนะครับ สวยงามมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับ ที่สปป.ลาวนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการเพาะพันธุ์นะครับ เพาะเบี้ยนะครับ เบี้ยกาแฟนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดของสปป.ลาวนะครับ นี่จะพาไปดูกาแฟนะครับ โอ้โห กาแฟอาราบิก้านะครับ นี่ก็เป็นบล็อกที่ทรีนะครับ Plant Creaty Dot นี่ครับ เป็นต้นกาแฟนะครับ เพาะพันธุ์กาแฟนะครับ ที่ใหญ่ที่สุด ของบริษัทอาลสแปนนั่นเองนะครับ ที่สปป.ลาว ที่อำเภอเมืองปากช่อง แขวงจำปาสักนั่นเองนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากนะครับ เป็นแสนลูกนะครับ ลูกไม้นะครับ และก็ขอ พาพี่น้องไปชม ธรรมชาตินะครับ ผมจะพาไปชมธรรมชาติในขณะนี้นะครับ ผู้ชมก็ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไปนะครับ ผมจะไปดูเนื้อที่ปลูกกาแฟอีก ต่อนะครับ นี่ครับ ทั้งสองภาค ข้างเลยนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ก็คือโรงสีนะครับ ที่ฝั่งตรงนู้นนะครับเป็นโรงสี ที่สีกันเมล็ดกาแฟนะครับ เพื่อส่งออก ต่างประเทศนั่นเองครับ ผมจะพาไปดูโรงสีนะครับ ก็วันนี้ก็ โรงสีก็หยุดงานนะครับ เพราะว่า เป็นวันพักผ่อนของกรรมกรนะครับ นี่ครับ เป็นโรงสีของ ประเทศเวียดนามนะครับ ที่มา ทำในสปป.ลาวนะครับ ผู้รับเหมา ก่อสร้างก็คือเวียดนามนะครับ และผู้เจ้าของบริษัทก็คืออินเดียนั่นเองนะครับ และสิงคโปร์นั่นเองนะครับ นี่ครับ เป็นตู้ control นะครับ control นะครับ electrical นะครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ เพื่อผมจะทำคลิปให้ดูอีกต่อไปนะครับ และก่อนจากลา วันนี้ก็ ขอ กราบขอบคุณ มากนะครับ ที่ชมช่องนี้นะครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม